สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายมาจ้ามื้อนี้หันมาเฮ็ดอันอุหน่อไม้น้ำยายน้อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอุหน่อไม้ค่ะบางบ่อนเพิ่นก็ฮ้องอุ อ่าแต่บ้านยายน้อยหันฮ้องหมกหม้อเนาะค่ะเนาะ มานี่ค่ะอันนี้หันน้ำดำๆนี่เป็นน้ำยานางเนาะค่ะเนาะ อันหมูเฮาก็แช่ตู้ไว้เนาะค่ะเนาะเฮาบ่ใส่หลายจะเฮาใส่นิดเดียวเฮาใส่เอาน้ำนัวเพิ่น เดี๋ยวอันเฮาถมไว้ก่อนถมให้เพิ่นหน่อไม้ยายน้อยต้มเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ยายน้อยต้มเสร็จแล้วยายน้อยก็ เอาน้ำยานางใส่น้ำยานางอันก็ใส่น้อยๆเสร็จแล้วเราก็สิมาปรุงรสเนาะค่ะเนาะ เราสิมาปรุงรสกัน ยายน้อยปั้นตะไคร้ปั้นข้าวเบื่อ ปั้นตะไคร้ปั้นข้าวเบื่อปั้นบักพริกไว้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปแบบนี้เลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ เราก็สิใส่ อ่ารสดีเนาะค่ะ ใส่รสดีจ้ะนี่ค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะรสดี ใส่รสดีเสร็จแล้วก็สิใส่ชูรสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่ชูรสจ้ะ ใส่ชูรสแล้วแล้วเราก็จะใส่ปลาร้าจ้ะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบเดียวกับหมกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เราสิหมกหม้อจ้ะ บ้านยายน้อยหันก็สิฮ้องหมกหม้อ แต่ว่าอันทางอื่นนี่เพิ่นก็สิฮ้องอุฮ้องบ่คือกันฮ้องอุฮ้อง อ่า บางบ่อนก็ฮ้องอุบางบ่อนก็สิฮ้องอันมอก แต่ถ้าเป็นภาษาลาวนี่ เป็นภาษาลาวเพิ่นสิฮ้องมอกมอกหน่อไม้ เฮ็ดสไตล์เดียวกับ เฮาเฮ็ดสไตล์เดียวกับมกอ่า เฮาเฮ็ดสไตล์เดียวกันกับไอ้ เฮาสิเฮ็ดอันห่อหมกหั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิคน แต่ว่ายายน้อยบ่ทันได้จุดไฟค่ะเดี๋ยวยายน้อยจุดไฟก่อนเด้อ ยายน้อยจุดไฟก่อน ใส่ไปแบบนี้เลย ลูกค้าเรียกร้องถามหาลูกค้าอยากกิน มื้อนั้นยายน้อยเฮ็ดไปมันเฮ็ดไปบ่หลาย เฮ็ดไปน้อยเดียว ทีนี้ลูกค้าซื้อแล้วลูกค้าก็ถือย่างผ่าน ลูกค้าคนอื่นเห็นลูกค้าก็ถามมาซื้อมาแต่ไสว่าซั่น โอ้ยซื้อน้ำยายนั่นแหละยายน้อยหั่นแหละว่าซั่น ก็แล่นมาถามยายน้อยทีนี้ยายน้อยก็ว่าโอ้ยบ่ได้เฮ็ดหลาย มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดบ่แม่นหน่อไม้ปิบเด้อพี่น้องปองปายมันเป็นหน่อไม้สดเลยเด้อจ้ะ เป็นหน่อไม้สดเลยมื้อนี้หั่น เพราะว่ายายน้อย อ่า มีคนเอาหน่อไม้มาให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ มีคนเอาหน่อไม้สดมาให้มื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะหมกหม้อเฮาก็สิเป็นแบบนี้ คนให้ไอ้ ให้หมูเพิ่นให้หมูเพิ่นละลายจ้ะ เพราะว่าหมูยายน้อยซื้อมาแต่โลตัสแช่ซองฟิตไว้เพิ่นก็เลยอยากแข็งหน่อยหนึ่ง เขาจะบ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ หมูก็ได้ใส่พอแต่เอาน้ำนัวเพิ่นซื่อๆนี่ค่ะ เขาก็อู้เพิ่นไว้ อู้เพิ่นไว้จนว่าเพิ่นสุกโอเคพุ่นละเราจะค่อยสิเอาผักลงทีหลัง มาเด้อแซ่บๆน้ำยายน้อยเด้อผมกลิ่นออกมาละ กลิ่นเริ่มหอมแล้ว ถ้าน้ำเพิ่นน้อยเราก็จะเติมน้ำเพิ่นนิดนึง ยายน้อยล้างอัน เครื่องปั้นก่อน ล้างเครื่องปั้นเทลงไป เวลาเขาปั้นก็จะปั้นตะไคร้ หั่นตะไคร้แล้วก็ปั้น เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวเบือใส่บักพริกปั้นลงไปทำกันเลย ปั้นลงไปใส่เครื่องปั้นเลยค่ะ แต่พ่อแต่แม่เขาเพิ่นก็ตำเอาแต่ว่าเขาอันเฮ็ดหลายเขาก็ตำบ่ไหวเขาก็ปั้นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะหน้าตาก็สิประมาณนี้ ยายน้อยเบิ่งลักษณะแล้วยายน้อยว่าน้ำย่านบ่พอ ยังได้ใส่น้ำอีกน้อย น้ำบ่พอค่ะ ยายน้อยล้างขวดก่อนเด้ออันนี้มันเป็นขวดน้ำยานางจ้ะ ขวดน้ำยานางยายน้อยปั้นใส่ตู้ไว้ เพราะว่ายายน้อยจะเป็นคนมักปั้นน้ำยานางใส่ตู้ไว้เนาะค่ะเนาะ ยายน้อยจะกินแบบยานางเป็นใบจ้ะยายน้อยบ่กินยานางขวด น้ำยานางบ่ค่อยเขียวปานใดเด้อมื้อนี้ค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ยานางบ่ค่อยเขียวปานใด มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆน้ำยายน้อย พี่น้องปองป่ายเบิดสุขผู้สุขคน มกหม้อจ้ะมกหม้อ ผู้ใดเคยกินบ่หมกหม้อจ้า ปกติก็สิหมกห่อใบตองมื้อนี้หัน ก็เลยเปลี่ยนสไตล์เพราะว่าห่อใบตองเราต้องมานั่งห่อนั่งไป หาใบตองมานั่งห่อ แต่ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บคือกันนี่ เอ้ยเฮ็ดอัวๆอยู่ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อมากินน้ำยายน้อยเด้อ เจอกันอัน หลังพาราไดซ์ตอนเย็นจ้ะ ตอนเช้าหันออกไปรอบนึงแล้ว ทีนี้ก็ตอนเย็นก็ออกอีกรอบนึง บ่ได้หลับบ่ได้นอนดอกยายน้อยหั่น ยายน้อยรู้สึกว่าสิงกขนาด ขายอยู่จ้ำๆกันยังบ่เห็นเงินเห็นทองพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายน้อยก็ดิ อืม นั่นแซ่บแล้ว เพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ หน่อไม้เฮามันสุกแล้วเฮาต้มหน่อไม้สุกแล้วจ้า เฮาต้มหน่อไม้สุกแล้วเฮามาคั่วใส่พวกเครื่องพวกเครื่องพวกหยังเฮาสุกแล้วก็พวกหมูพวกหยังเฮาสุกแล้วก็โอเคเลยจ้ะใส่ได้เลยแล้วเฮาก็ ทีนี้หันขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็จะใส่ผักเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเนาะจ้ะ สิบ่ยาวปานใด เพิ่นฮ้องหมกหม้อนี่เว้ยพุ่น เป็นตาแซ่บคัก แซ่บน้ำยายน้อยเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคน เดือดแล้วเดือดแล้ว แต่ตนลูกค้าลูกค้าก็กินกับข้าวมีแต่กับข้าวกล่องอ้อเนาะแอะแยะ ลูกค้ากับคนอีสานคนเด็กน้อยแบบคนลาวคนนั้นนะเนาะเพิ่นมาเฮ็ดงาน เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดกับข้าวแบบถูกปากเพิ่นกะ โอ้ยวันนี้บ่มีกับข้าวเหรอแม่เพิ่นถาม ยายน้อยกะ ยายตนลูกค้ากับมันยายน้อยก็บ่ค่อยไหว ตอนนี้ยายน้อยขายปอเปี๊ยะทอดนำจ้ะ เฮ็ดปอเปี๊ยะทอดว่าสิขายตำบักหุ่งก็บ่ได้ขายดอกเพราะว่า มันมีเจ้าประจำอยู่แล้วยายน้อยก็บ่อยากไปแย่งเพิ่น ยายน้อยก็บ่อยากไปแย่งเพิ่นก็ปล่อยให้เพิ่นซะ เฮาก็เฮ็ดเป็นหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเฮาก็ เฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าต้องได้คนเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะบ่คนบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นข้าวเบื่อจังนั้นก็สิติดก้นหม้อขนาดยายน้อยเติมน้ำแล้วได้นี่ยังอันนั้นอยู่ อืม อยากจางอยู่น้อยหนึ่งเอาปลาแดกใส่ก่อนเด้อค่ะ ใช้น้ำปลาแดกเพิ่มอีกก่อน ใช้น้ำปลาแดกเพิ่มนิดหนึ่ง เฮ็ดแซ่บๆเข้มๆข้นๆให้ลูกค้ากิน เติมเครื่องปรุงอีกนิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้า จางน้ำปลาร้าเพิ่นก็สิบ่แซ่บ ไปฮอดลูกค้าญาติกันนะพี่น้องเอ้ย ยายน้อยเฮ็ดกับข้าวเบิดทุกมื้อได้ เบิดทุกมื้อ นี่ค่ะ แต่แซ่บบ่เป็นแต่แซ่บบ่มาเด้อแซ่บๆนำยายน้อยเด้อ หมกหม้อ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คันเฮาบ่คนเพิ่นก็สิฮ้อนก้นเพิ่นก็สิอันติดข้าวเบื่อเพราะว่าหมกหม้อนี่หมกหน่อไม้เนี่ยเราต้องใส่ข้าวเบื่อหลายค่ะ อืม แซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง คันเพิ่นจืดหลายเพิ่นก็สิบ่นัวสิบ่แซ่บนี่ค่ะ โอ้สุดยอดเลย แซ่บคักลูกค้ากินนี่รับรองบ่ผิดหวังเลยจ้ะ ที่แรกหันยายน้อยมีแต่มกใบตองมกใบตองมันก็งามแบบว่าเฮาขายเฮาก็แบบ มันก็โอเคเนาะมันเป็นแบบ มันเป็นแบบอ่าสิ่งสิ่งที่เฮาประดิษฐ์แบบ เป็นเป็นงานฝีมือเนาะเฮามกใบตองเนาะห่อใบตองงามๆแล้วก็นึ่ง บาดนี้ยายน้อยเปลี่ยนสไตล์เฮ็ดละ เพราะว่าบ่มีเวลาที่ไปมกใบตองหรอกนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทีนี้เราก็จะใส่ผักเนาะค่ะเนาะ ผักเฮาก็คือเดียวกับเฮาแกงหน่อไม้นั่นแหละ ปกติถ้ามีผักขะแยงก็เพิ่นก็สิใส่ผักขะแยงเนาะจ้ะแต่ว่าเฮาบ่มีผักขะแยงเฮาก็ใส่ผักอีตู้ กับอันผักคะนี่แหละจ้ะ ผักอีตู้กับผักสะอมนี่แหละใส่เข้าไปเลย นี่แซ่บๆแบบนี้เลยโอ้ย สุดยอดขนาดเลยพี่น้องป้องปายเอ้ยพูนะ อืม ยายน้อยเฮ็ดไปขายบ่ให้ลูกค้าญาติกันได้จังได๋ ผู้ละสองห่อสามห่อ ญาติกันลูกค้าก็ดี ผู้ใดมาซ่าก็บ่ทัน เจ้าของมันหากินยากค่ะมันบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ด ส่วนมากเขาเจ้าก็เฮ็ดของง่ายๆของแบบ ข้าวกล่องข้าวผัดกะเพราแบบอีหยังไปจังซั่นอาหารไทยหั้นนะ อาหารลาวๆเขามันบ่ค่อยมีบาดนี้ค่ะ อาหารลาวๆมันบ่ค่อยมีบาดนี้บาดนี้คน ลาวคนอีสานคนนั้นนะเขาเจ้าก็กินแบบ หากินยาก มันพอยายน้อยเฮ็ดไปขายโอ้ยหม้อยายน้อยก็มื่นคุดุดคุดุด มันพอยายน้อยเฮ็ดไปขายแล้วว่าซั่นป๊าดเขาเจ้าญาติกัน ญาติกันอหลีได้บ่แม่นเว้าธรรมดาได้พี่น้อง นี่ค่ะโอ้ นี่ได้แล้วค่ะสุดยอดเลยบัดนี้ พุ่น เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ สุดยอดเลย มกหม้อค่ะมกหม้อมกหม้อเป็นตาแซ่บขนาดมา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  แซ่บๆน้ำยายน้อยเลยจ้ะคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องปองป่ายเบิดจุคู่ทุกคน ยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณ ยายน้อยก็ขอขอบบุญ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิด สุคู่สุคน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามมาชมคลิปให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยขอขอบบุญขอบคุณจ้า ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินรองทองไหลเข้าบัญชีมีแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ออกจากบ้านตื่นมาค่ำมากะ ก้าวขาหนึ่งก็ขอให้เงินไหลนองก้าวขาสองก็ขอให้ทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นดังความมุ่งมา่ปรารถนา โอ้ สุดยอดเลย เจอกันหลังพาราไดเย็นนี้เด้อผู้ใดสิกินก็ได้มาเด้อมาเด้อแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า